โอเคครับผมนะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ กลับมาเจออีกครั้งครับกับเกม Roblox นั่นเองนะครับ วันนี้ฮะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเอ่อ three two one Blast Off Simulator นะฮะหรือเกมการปล่อยจรวดที่ตอนกำลังเป็นที่นิยมไปในณเวลานี้นะครับ เห็นคนอื่นเขาเล่นมาเยอะแล้ว เราก็มาเล่นกันบ้างดีกว่านะฮะ ตอนนี้เข้าเกมมาสดๆร้อนๆเนี่ยขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ขอปิด performance stat ก่อนเพื่อไม่ให้มัน รบกวนเนาะก็อันนี้คืออะไร Hi do you want to see how to play อะอ๋อตอนนี้เขาจะสอนวิธีการเล่นกับเราครับ โอ้โหแทนที่จะมีพิเนึกว่าจะมีทีละสไลด์ ทีเดียวเลย อ่าอ่าอ่าโอเค จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแหละ นี่อะไรเนี่ย โอเค ขั้นแรกครับเราไปที่ฐานของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีฐาน ผมต้องไปเคลมฐานครับ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ แพดเคลม Fuel Processor อ่ะโอเคครับ ขั้นแรกฮะ ใน slot item ของเราฮะ มีเลขหนึ่งนี่ เราต้องใช้เครื่องโง่ๆสีเขียวเนี้ยฮะ ไป ดูดน้ำมันฮะ อ่ะผมดูดยังไงฮะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นี่ต้องดูดงี้นี่ ดู ดูดยังงี้ฮะ ดูดยังงี้ แล้วขึ้นช้ามากเลยจะบอกให้ ถ้าผมเปิดเพลงได้ไหมเนี่ย เอ๊ะมันไม่มีเพลงเหรอ อุ้ยมันไม่มีเพลง เอาไกลเกินไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ตอนนี้น้ำมันเราเต็มแล้วนะ พอน้ำมันเราเต็มเนี่ยเราก็ไปที่ตรงแพดเมื่อกี้นะ ไอตรง Fuel Processor แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยเรามีน้ำมันแล้วยี่สิบแล้วก็เก็บนี่ไปเลย แล้วจากนั้นเนี่ยอันอันอันนี้นี่เดี๋ยวก่อนเราขออธิบายตรงนี้ก่อน อันนี้คือเป็นตัว buff พิเศษครับ buff พิเศษที่เราจะต้องใช้เพชรในการ ซื้อเนาะเนี่ย ซื้อ เนี่ย buy พวกนี้ in the game shop เดี๋ยวนะ ยังงงเลย อ๋อ ไอ้พวกเนี้ยฮะ เรามีพวกนี้ เรามีพวกอุปกรณ์พวกนี้อยู่หนึ่งอันนะก็ให้มาแล้วเราจะใช้หรือไม่ใช้ แต่ถ้ามันหมดแล้วเราสามารถไปซื้อได้ใน shop เพชร อ๋อ ผมเข้าใจละ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เป็น เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว three two one โอ้หมดแล้ว แค่เนี้ย แล้วเราก็ลงเลย พอเราไปสุดแล้วใช่ไหมเราก็มากด reset ตรงนี้ฮะ นี่กลับมาแล้ว ตอนอื่นนะ เราต้องไปดูที่ ร้านค้าก่อนนะ อันนี้มันราคาเท่าไหร่ถึงร้อยบาทจะเพิ่งซื้อเลย ก็ต้องไปซื้อพวก fuel scope ก่อนนะ เป็นตัวเก็บน้ำมัน นี่ราคาสิบบาทซื้อมาเลย แล้วก็ซื้อ backpack ด้วย นี่สิบบาทอะไรนะขึ้นกระโหลกผมไหมไม่ขึ้น กดดูนะเห็นไหมจะเห็นว่าพอเราอัปเกรดแล้วเนี่ยมันดูดูดเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยกว่าไองานสนิมเขอะๆนั่นอีกนะฮะดูดีขึ้น แล้วก็กระเป๋าเนี่ยก็จะจุได้เยอะขึ้นด้วยเนาะนี่ตอนนี้ไปแล้ว Lady Go ไปเลย ไม่เป็นไรเกรงใจผมมีสามที่นั่ง ผู้ที่เขาคนไทยกำลังเซฟคชาอยากเล่น เขา roleplay กันนะไม่มีอะไรหรอกเขา roleplay กันเฉย มาเดี๋ยวผมขอเก็บเชื้อเพลิงสัก สักร้อยหนึ่ง สักร้อยสองร้อยก่อนเด้อเดี๋ยวมา โอเคตอนนี้เรามีเชื้อเพลิงอยู่ สามร้อยสามร้อยนะครับมีอยู่สามร้อยแล้วก็จะไปกันเลยนะฮะเก็บมามากพอแล้วนะครับกระโดดขึ้นไปเลยปั๊บปั๊บอ้าว โดดไม่ได้ โดดขึ้นไปเออได้แล้วนะฮะกดลัน
Ten, nine, eight, seven, six, five,
คือน้ำยาการจะจะจรวดดูของนาซา
four, three, two,
นี่คือดูสภาพจรวดกูดิเทียบกับของเขาอะ
one.
ดูของเขาแล้วก็ของกู ไอแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไหนไหนไหนขึ้นไปถึงไหนกันเนี่ย ทุกคนว่าถึงไหมตรงนั้นอะ เออจะถึงไหมมาดูกัน ผมว่าถึงอะ เออผมว่าถึงอะเออผมทายว่าถึง ไม่รู้อะขอลองเราดู เอ้ยเดี๋ยว ถึงไหมเนี่ยหกรอบ อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด ถึงพอดีโอ้ โดดไปเลยโอ้ถึงพอดีเลยสุดยอดสุดโค้ย เราต้องขึ้นไปเอาของฮะของข้างบนเขาจะมีของให้ครับ ซึ่งแต่ละซึ่งการที่เราขึ้นมาที่เกาะเนี่ยฮะแต่ละเกาะเขาก็จะมีไอเทมพิเศษให้เอาไว้ตกแต่งบ้านเราเองฮะ ตกแต่งเขาไม่เรียกว่าเขาเรียกฐานจรวด อึ๊บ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 โอ้โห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 ซิกแซกซิกแซก เอ้ยเกือบแล้ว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  โอ้ยโอ้ เสียงอะไรวะ ผมต้องกระโดดไปตรงไหนวะ นี่กระโดดมาตรงนี้นี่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  จีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตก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  เอ้ยอย่าตกเชียวนะ อย่าเชียวนะมึงอะอย่าเชียวนะเอ้ย ได้แล้วเย้ เคลม นี่ได้แล้วฮะ เรามีเกาะลอยฟ้าที่บ้านแล้วต่อไปเราก็กลับที่ ที่ นี่ แล้วกระโดดลง ฮึบถึงตรงนี้ต่อ อ่า แล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ต่อเลย ไง ง่าย แต่ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงไหน ตรงนี้ อึ๊บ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  เออ เรียบร้อย เจ๋ง เจ๋งเลย เอ้ย ไม่เป็นไร จรวดกูยังคาอยู่ เมื่อกี้ไปแบบดื้อๆเลยอะ ตกใจเลยอะ ผมว่ามันทำห่างเกินไปนะเนี่ย นี่น้องเมฆ ถึงแล้วจะได้น้องเมฆแล้ว รับเขาให้แล้วก็กลับดวงจันทร์เลย กลับไปเลยกลับไปกลับไปเร็วๆมาเขาให้ได้มาอีกห้าร้อยฮะ นี่เรามีเกาะกับน้องเมฆแล้ว ต่อไปนี้เราก็ต้อง reset กลับมาก่อน เราจะไปซื้อของกันฮะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนจรวดเว้ยเราต้องเปลี่ยนจรวดให้มัน เป็นอะไรที่มันสุดยอดสุโค้ยขึ้น เราสามารถซื้อจรวดพันหนึ่งได้ แต่เราขอไปดูพวก ฟูสโคปพวกน้ำมันก่อนนะ ผมจะซื้อเป็นอันเนี้ยห้าร้อยเนี่ยมา นี่ซื้อมาเซ็ตห้าร้อยก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้อจรวดร้อยเดียวพอ เพื่อความประหยัด นี่ speed เพิ่มขึ้น นิดนึง นิดเดียวจริงๆ โอ้โหเนาะจรวด ขอลองดูหน่อยสิ ดูทีละสามเหรอ ได้อยู่ ก็ไม่ช้าและไม่เร็วเกินไปครับดูดในการใช้อินติก ท็อปซะด้วย เสียงอะไรวะ เต็มแล้ว เนี่ย ใส่ฮึบ โอ้ย ขอสักเยอะๆเลย ต้องเก็บพลังงานเยอะๆเลย เนาะงั้นเดี๋ยวมานะแป๊บเดียว
A few moments later.
อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ ตอนนี้เรามีเชื้อเพลิงอยู่ พันแปดสิบ ได้เรียกว่าเป็นความละเอียดของ YouTube เลยนะฮะ ก็เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ขึ้นไปเลยอ่ะ เออ นี่แน่ กด กดดิ กด กด
Ten, nine, eight,
ขอลองนี้ด้วยดีกว่า
seven, six, five,
ไม่ทันละ
four, three, two, one.
นี่ไปแล้ว โอ้ย คือไปแล้วฮะหนึ่ง ช่องผ่านไปฮะเราได้แล้วนี้ไม่ต้องห่วง โอ้ยเมื่อกี้พลังงานเร็วกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะบอกให้ ถึงชั้นสามไหมนั่นน่ะ ไม่ถึงแน่เลย นี่ขอนี้ไปเลยหนึ่ง ขึ้นไปหนึ่งครับน้ำมันเพิ่มน้ำมันไปอีกหนึ่งร้อยบาทเอ้ยหนึ่งร้อย นั่นแหละ หนึ่งร้อยเชื้อเพลิง เสียไปยี่สิบห้าเพชรไม่เป็นไร คาดว่าน่าจะถึงอยู่นะ นี่ถึงอยู่ถึงอยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค นี่ ตอนนี้เป็นดาวเทียม อ่าเราต้อง กดรหัสให้ถูก อ่ากำแล้วไง อ้าวถูกมันเลยกู นี่เค ได้แล้ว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 กลับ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  กลับที่ล็อกเก็ต ตึ๊บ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  แล้วก็กลับไปที่บ้าน โอ้โหมายากลที่หาย กลับมาก่อน นี่ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว ต้องซื้อจรวดก่อนเลยฮะอย่างแรก ตั้งสี่พันโอ้โห ถ้าผมจะเก็บอีกสักห้าร้อยบาทล่ะ เออ ใช่ไหมผมว่าเก็บอีกอีกห้าร้อย บาทซื้อนั่นเลยดีกว่า เก็บไปเรื่อยๆ จะตัดแล้วเดี๋ยวผมไป ทำสปีดเอา นี่คือเลขอะไรโอ้ วิ่งมาแล้ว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  ไปเลยสักสองร้อยสี่สิบน่าจะพอฮะ กับห้าร้อยบาทนะเนาะ
Nine, eight, seven, six, five, four,
three two one ไปห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทขอสักห้าร้อยบาทก่อน ไปแลกแก๊สเพิ่มไป ถึงแล้วล่ะได้แล้วเนี่ยห้าร้อยบาท เดี๋ยวเราน้ำมันมันหมดพอ อ่ะเรียบร้อย เก้าร้อยบาทซื้อมา พันหนึ่งไม่เอาสี่พันอันนี้หมื่นหนึ่ง ซื้อสี่พันมาฮะเรียบร้อย นี่โอ้จรวดอย่างสวยเลย เหลือตั้งห้าร้อยซื้ออะไรได้บ้างอะ บูตะโขบซื้อได้ไหม เดี๋ยวผมซื้อเสียห้าร้อยไปแล้ว ถ้างั้นรอบนี้ก็ขออีกสักครั้งแล้วกันนะ เก็บน้ำมันก่อน มาเลยผมว่าคราวนี้ผมคงต้องกินน้ำมันยาวๆแล้วล่ะขอตัดก่อนนะบ๊ายบาย
One eternity later.
โอเคตอนนี้เรามีน้ำมันอยู่ สามพัน นะครับเราก็จะมาทำการ
Nine, eight, seven,
ทำการปล่อยจรวดครั้งสุดท้ายกันนะฮะของวันนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันผมจะใช้ ทุกอย่างทั้งหมดนะบอกเลย นะแต่เดี๋ยวเขาไปซื้อทีหลัง นี่เลยนี่มีน้ำมันอยู่ สามพันเอาไงอ่ะ
Nine,
เฮ้ย
eight,
มันจะมีน้ำมันฟูน้ำมันเพิ่มมีเอ้ยน้ำมันใช้น้อยลงมี speed เพิ่มขึ้นแล้วก็มีตังค์เพิ่มขึ้นบอกเลยใช้หมดอ่ะไม่สนนะผ่านโคตรผ่านเลยนี่โอ้ ขึ้นฉิวเลยโอ้โห ตังค์ขึ้นมาสุดยอดมากตังค์ก็ขึ้นนะโอ้โหตังค์ นี่มันแล้วนี่มันแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอืม นี่ลงมาเลยอ่ะโคตรเท่อะ ดูกินน้ำมันน้อยลง ต่อไปเป็นดาวเหรอ ต่อไปเป็นพื้นสีสีเขียว สีเขียวนี่คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงตรงสีเขียวนี่เลยนะแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยจรวดไปเลย เลยเพราะว่าผมสามารถกดตรงนี้ได้ กดกด ให้ teleport กลับไปที่นั่นได้สบายสบายแล้ว ที่อะไร นี่ดาวเขาเขียว สามารถ teleport กลับไปที่ดาวเขาเขียวเอ้ยไม่ใช่ดาวเขาเขียวแล้วแผ่นอะไรไม่รู้อ๋อ bee ผึ้งผึ้งผึ้งนี่ผึ้งฮะผึ้ง Bee Swarm Simulator อ่านี่ไงอยู่ข้างใน งัดไข่ก็ไม่ได้ เข้าตรงไหนอะเข้าตรงนู้นแล้วกูมาจากอือหือ เอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบเอ้ย เข้าไม่ได้ ติดกระแพงล่องหน น่าเกลียดน่าเกลียด โอ้ยได้ตังค์เป็นหมื่นเลยทุกคน อ่า ผมจะไปที่ สมบัติลับ ซึ่งมันอยู่ตรงไหน เออ ใช่ไหม นี่ได้แล้ว บีสวอมฟรา มีโบนัสเจม แล้วก็ได้ มีคอลเลคชันมาเพิ่มนะครับ กลับไปที่นี่ก่อน อยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าว ยังไม่ถึงเหรอ ไอ้แค่พึ่งเหรอ บ๊ายบาย กลับบ้านเลยเรา โอ้โห ได้ตังค์มาสองหมื่น สู้โขยมาก ก็โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมเกมนี้ครับ Blast Off Simulator เนาะเป็นการจำลองการปล่อยจรวดเนาะขึ้นข้างหลังก็ยิ่งเราขึ้นไปเกาะสูงๆ ไปปลดล็อกก็จะมิ่งมีอะไรมาเติมเรื่อยๆเนาะ นะฮะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกได้นะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นให้นะ ถ้าเกิดว่ามีคนบอกมาเล่น อยากให้เล่นอีกนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอต้องขอตัวลากันไปก่อนผมแล้วกูโดดลงมาทำไมเนี่ย นะฮะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เนาะไม่ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณครับ